อยากเก่งกว่าคนอื่น 95% ต้องรู้กฎนี้ พี่ไปเจอบทความหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราอยากเก่งเรื่องไหน อยากเก่งสิ่งไหนมากกว่าคนอื่น 95% ให้เราทำสิ่งนั้น 100 ชั่วโมง เช่นเราอยากเก่งคณิตหรือวิชาอะไรก็ได้นะทำไปเลย 100 ชั่วโมง เราจะเก่งกว่าคนทั่วไป 95% ถ้าตีเป็นวันวันละชั่วโมงนะ เราจะใช้เวลา 3 เดือนนิดๆแต่ถ้าตีเป็นวันวันละ 2 ชั่วโมง เราจะใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือน จึงจะครบ 100 ชั่วโมง พี่ขอเสริมความคิดเห็นพี่เข้าไปนะ 1. พี่มองว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ทุกคนมีความเก่งมีความเจ๋งในแบบของตัวเอง และพี่อยากให้เข้าใจว่า 95% ที่หมายถึงเนี่ย หมายความว่าเราจะเก่งขึ้นกว่าตัวเองในอดีตถึง 95% 2. ในกฎ 100 ชั่วโมงเนี่ย ห้ามทำเหมือนเดิมต้องพัฒนาวันละนิด ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นพี่ต้องการฝึกบวกลบคูณหารเลข พี่ก็ทำไปเลย1บวก1 2บวก2 3คูณ5 4หารด้วย8 6คูณ7 ฝึกซ้อมไปเลย 100 ชั่วโมง พอครบ 100 ชั่วโมง พี่ก็อาจจะคล่องขึ้นแม่นขึ้นแต่พี่ไม่ได้เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ถ้าไปเจอโจทย์เลขยกกำลัง ไปเจอโจทย์ติดรูทไปเจอโจทย์เศษส่วนพี่ตายเลย เพราะไม่ได้ซ้อมมา เพราะพี่ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลย สิ่งที่พี่อยากให้เราเสริมคือเพิ่มความท้าทาย เพิ่มความยากให้กับตัวเองวันละนิด เช่นวันนี้สมมติทำสสวทได้แล้ว5ข้อ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง up level เป็นข้อสอบ N เฮ้ยเดี๋ยวข้อสอบ N ทำได้ เดี๋ยวลอง up level เป็นสามัญดิ เดี๋ยวสามัญทำได้ เดี๋ยวลอง up level เป็น PAT 1สิ มันต้องเป็นในทางนี้เลย เราถึงจะเก่งขึ้นกว่าตัวเองในอดีต 95%